อู้ อู้ อู้อู้บอลหลบ บอสเหรอ
Hello.
โอ้โหดีเจสัน นายดู เปลี่ยนไปเยอะเลยรู้สึกบอสตัวนี้น่าจะแพ้ทางระเบิด แพ้ไม่ดิมันบอสตัวนี้น่าจะแพ้ระเบิดตัวเอง เกมนี้เราน่าจะต้องกำจัดศัตรูไปแบบเป็น wave เป็น wave เรื่อยๆใช่ปะ ที่ผมจำไม่ผิดอะนะ โอ้โหลดนานจัง ฮะ เลือกอาวุธ <laughs> อาวุธไม่โหลด <laughs> อ่ะเดี๋ยวนะเลือกได้สองอย่างใช่ไหมงั้นดาบ โอเค มา อู้ อู้ อู้อู้บอลหลบ บอลหลบได้ด้วย โอเคพักให้ซื้ออาวุธได้ ซื้อตรงไหนอ่ะ ซื้ออาวุธตรงไหน อ๋อ shop นู่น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  อะไรขอซื้ออะไรเพิ่มหน่อยดาบมีแล้ว อัปเกรดดาบได้ สวย BB gun เพราะผมจะรออัปเกรดก่อนแล้วกันนะ จะไป ยับเดี๋ยวผมคนเดียวจริงด้วย อ้าว <laughs> ราคาหายไปเลยไม่นะ โอ้นึกว่ามันอยู่ตลอด แย่แล้ว ถ้าเราจ้วงอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราก็น่าจะหนีรอดแหละตรงนี้ผมควรซื้อ RPG แล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้มาเยอะจัง ยังเหลืออยู่ปะ เจสัน ฮะ บอสเหรอ โอ้โหดีเจสัน นายดู เปลี่ยนไปเยอะเลย โอ้ ปลาเรื่อยอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้ โหเจ็บเลย เรียบร้อย เอากรอบมาดีกว่า มา แล้วก็ ครับขออัปเกรดเป็นปืนบีบีกันหน่อยนะครับ ออกกดค้าง เรียบร้อย เรียบร้อย ว่าแต่กด E นี่คืออะไร เดี๋ยวนะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ปืนเพนบอลที่ผมรู้จักแฮะแต่ก็ช่างเถอะ ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละ โอ้ โห มี stage ที่2ด้วย ไม่นะ โอ้โหอะไรโอ้อะไรเต็มเลยเนี่ย โอ้ ทุกคนครับมีใครดูทันไหมว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกระทั่งผมที่เป็นคนเล่นเองยังดูไม่ทัน อะไรโอ้ เดี๋ยวนะ บอสเหรอ โอ้กัปตัน สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อกี้ปลาอะไรมาน่ะ โอ้ โอ้โหแล้วผมจะจัดการยังไงเนี่ย จะว่าไปนี่ผมยิงตั้งนานเลือดแทบจะไม่ลดเลย อันนี้คือบอสมันหลบเก่งหรือผมยิงไม่โดนเองเนี่ย บอสครับปาถังระเบิดมาหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห เมื่อกี้เกือบไปแล้ว รู้สึกบอสตัวนี้น่าจะแพ้ทางระเบิด แพ้ทางไม่ดิมันบอสตัวนี้น่าจะแพ้ระเบิดตัวเอง ผมจะไม่ตั้งคำถามอะไรทั้งนั้นโอเค เอามา <laughs> ด่านสุดท้าย โอ้เดี๋ยวนะบอสเหรอ โอ้โห61ตัว What the hell man โอ้โห โอ้ แล้วผม หรือเรายิงแบบดื้อๆอย่างนี้ได้เลยอ่ะแป๊บนึงขอวางตัวล่อไว้ตรงนี้ก่อน มันไม่สนใจเลยเว้ย เพื่อนตัวล่อตรงโน้นน่ะตรงโน้นน่ะสนใจมาหน่อย มันไม่สนใจเลย เอ้ยเดี๋ยว รู้สึกไม่โอเคโอ้โห โอ้ยยังไม่จบ ยังไม่จบ ไปไหนจะไปไหนมือสไนมานี่มันนี่นี่ โอ้ โอ้โห โดนอีกนัดคือไม่รอด โอเคเดี๋ยวผมจะจบตานี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาล่ะโดยรวมก็เป็นเกมที่สนุกดีเล่นเพื่อนๆได้ให้เล่นฆ่าเวลาแก้เบื่อได้ แต่คงจะดีกว่านี้เยอะถ้าผมมีเพื่อนเล่นด้วยนะ